ฝนตกหนักนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ
Belang, belang, belang. Sejuk eh. Gigi, gigi dulu, gigi dulu. Siapa? Hei.
Aduh, peng
Berapa ni semua?
3
Lagi? No.
เวลาสั้นๆ อยู่ข้างๆที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน เช็คช่วงชีวิตที่ดีที่สุด
กลับเหมือนว่า แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันไม่ได้มี
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่สันติ2นะครับผมเรากำลังจะเช็คเอาท์กลับบ้านเวลาตอนนี้ก็ประมาณเที่ยง 15 นาทีนะครับผม เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วไปชมทางที่เราจะกลับบ้านกัน
See you again นะฮะแล้วเจอกันใหม่
อาดิดาส
แล้วเจอกันใหม่นะ เช้ามา มึงไม่มีไอ้ไม้แบบขาตั้งแบบที่ว่าแบบเสื้อโยกแล้วมันนิ่งไง
อ๋อ ไอ้ที่เขาถ่ายนั่นเหรอ
<laughs> ที่เขาถ่ายหนังนะ ไปครับ
Go let's go again. เร็วครับเร็วครับเรือจะออกแล้ว
เรือกำลังคน เอ้ยกลับไม่อ่าน
ไอ้ยา ไป let's go baby เชื่อแล้ว See you see you.
เดี๋ยวถ่ายให้ เรากำลังจะกลับบ้านเรากำลังสบายจะบอกไหมครับ ใครจะมาตรงนี้ได้นะครับผมสดชื่นมาก บรรยากาศก็ดีนะครับผมไม่ใช่พัดลมไม่ใช่แอร์อะไรเลยนะครับผมบอกตรงๆจากใจจริงนะครับ ดูนะครับผมบรรยากาศก็สวยอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าใครมาก็ช่วยรักษาความสะอาดด้วยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ ไม่มีใครทำแล้วใครจะทำนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับผม ครับ เชิญดูทางกลับบ้านเลยก่อน
มาเดินเขาครับ ขึ้นเขาลงป่าเอ้ยขึ้นเขาลงน้ำครับ
เชิญดูวิวได้เลยครับ ผมบอกแล้วว่าอุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับผม
สวยงามมากครับใครจะมาก็มาครับผม
คลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ผมจ่ายทุกบาททุกสตางค์นะครับผมทริปนี้ก็หมดไปประมาณไม่บอกราคาดีกว่าเอาไว้มา ด้วยตัวเองครับ
130ครับ
วิวนะ เฮ้ยเที่ยวหลักร้อยวิวหลักล้าน เที่ยวหลักร้อยนะครับวิวหลักล้าน
Slider.
Mana?
Tu, atas tu. Mana tu? Tepi tu.
อร่อย ใส่หมวกด้วยนะครับขับขี่ปลอดภัย
Susu ni,
ตาล่ะ
ni, pak mana ni?
Dah.